ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งในท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep นะครับ ฟังกันเพลินๆ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในปฐมกาลบทที่ 42
คราวที่แล้วเนี่ยเราคุยกันถึงจากที่พี่น้องของโยเซฟลงไปอียิปต์หาซื้อข้าว แล้วก็ไปเจอ คนสำคัญของเมืองเข้า ซึ่งพวกเขาไม่รู้เลยนะว่าเป็นโยเซฟ โยเซฟเนี่ยจำพี่ๆได้หมดเลย พอพี่ๆบอกว่าจะมาซื้ออาหาร โยเซฟก็สวนทันที
สวนเลย บอกว่าไม่จริง
ใช่ บอกพวกเจ้าเป็นสายลับแน่ๆ สั่งจับขังคุกเลยทั้ง 10 คน ขังรวมกันไว้ 3 วันเต็มๆ
โห 3 วัน
ลองนึกภาพตามสิคะ เป็นคนแปลกหน้าในต่างแดน โดนหาว่าเป็นสายลับ โดนขังคุกอีก
ไม่รู้อนาคตเลย
ค่ะ พอเข้าวันที่ 3 โยเซฟก็ออกมาหา แล้วก็เหมือนยื่นข้อเสนอที่ดูผ่อนปรนลงนิดนึง
ใช่ บอกว่าถ้าอยากรอดชีวิตเนี่ย ต้องพิสูจน์ความจริงใจกันหน่อย เพราะตัวท่านเองก็เป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า
การอ้างเรื่องยำเกรงพระเจ้าตรงนี้ก็น่าสนใจนะ คือเหมือนเป็นการบอกเป็นนัยยะว่าเขาไม่ได้ทำตามอำเภอใจ
มีเหมือนมีหลักการอะไรบางอย่างรองรับการตัดสินใจของท่าน
ใช่ค่ะ แล้วเงื่อนไขก็คือ ให้พี่น้องคนหนึ่งถูกจับตัวไว้ก่อน เป็นเหมือนตัวประกัน ที่เหลือเนี่ยเอาเข้ากลับไปก่อนได้เลย ไปช่วยครอบครัวที่คานาอานที่กำลังอดอยาก
แต่มีข้อแม้สำคัญข้อเดียวเลย
ข้อแม้คือต้องพาน้องชายคนเล็กสุด คนที่บอกว่าอยู่กับพ่อเนี่ยกลับมาที่อียิปต์ให้ได้
ถึงจะพิสูจน์ได้ว่าที่พูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องจริง แล้วก็จะไม่มีใครต้องตาย พอได้ยินเงื่อนไขนี้ปุ๊บ พี่ชายทำยังไงต่อครับ คงเครียดน่าดู
สิ่งแรกที่เขาทำไม่ใช่การปรึกษากันว่าจะไปเอาเบนยามินมายังไงนะคะ แต่กลับหันมาพูดกันเองก่อนเลย
พูดว่าอะไรครับ
พูดว่าที่จริงเรามีความผิดเรื่องน้องชายของเรา
อือหือ
เหมือนเหตุการณ์นี้มันไปกระตุ้นความรู้สึกผิดที่มันฝังลึกอยู่ข้างในให้มันพุ่งขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
โหมันแปลว่าความรู้สึกผิดเรื่องโยเซฟเมื่อ 20 ปีก่อนมันยังอยู่กับเขาตลอดเวลาเลยสิครับ พอเจอเรื่องร้ายแรงปุ๊บ ก็นึกถึงเรื่องนั้นทันที
ไม่เคยหายไปไหนเลยค่ะ มันฝังอยู่ในมโนธรรมเขาตลอด พอเจอปัญหาที่ดูเหมือนเป็นเคราะห์ร้ายที่หาเหตุผลไม่ได้เนี่ย สัญญาณเตือนในใจมันดังทันทีเลย ยอมรับกันเองเลยว่าที่ต้องมาเจอเรื่องลำบากแบบนี้เนี่ยมันสมควรแล้วจริงๆ
เพราะว่าเคยใจดำไง ตอนน้องอ้อนวอนขอชีวิตก็ไม่ยอมฟัง
ใช่เลย เหมือนกรรมมันตามทันจริงๆ อดีตมันย้อนกลับมาหลอกหลอน
แล้วรูเบนพี่คนโตก็เหมือนมาซ้ำเติมแผลเก่าอีกนะ
พูดขึ้นมาเลยว่าเห็นไหมเตือนแล้วไงว่าอย่าไปทำบาปกับเด็กคนนั้นไม่ยอมฟังกันเลย
ตอนนี้เลยต้องมารับผิดชอบเรื่องเลือดของน้อง โอ้โหแรงนะ
แรงมาก แสดงว่าเรื่องนี้มันเป็นปมในใจ เป็นความขัดแย้งที่อยู่กับพวกเขามาตลอด ที่สำคัญคือ พวกเขาไม่รู้ตัวเลยนะ ว่าโยเซฟที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ได้ยินทุกคำ
ทำไมล่ะครับ
เพราะโยเซฟใช้ล่ามคุยมาตลอดเนี่ยคะปิดบังตัวตนได้สมบูรณ์แบบ พวกเขาก็เลยคุยกันเป็นภาษาฮีบรู คิดว่าโยเซฟฟังได้ออก
โอ้โห แล้วตัวโยเซฟเองล่ะครับ พอได้ยินพี่ๆสารภาพผิดกันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ ท่านรู้สึกยังไง
การได้ยินคำสารภาพแบบนี้ ท่านก็ทนไม่ไหวเหมือนกันค่ะ ต้องเบือนหน้าหนีไปเลย แอบไปร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอครับ มันคงเป็นความรู้สึกทั้งความเจ็บปวดเก่าๆ ทั้งการเห็นพี่ๆสำนึกผิดจริง
ในใจโยเซฟตอนนั้นคงสู้กันหนักมาก ระหว่างความรักความผูกพันที่มีต่อพี่น้อง กับความต้องการที่จะเห็นการกลับใจที่แท้จริงจากพวกเขา
ๆ เพื่อนำไปสู่การคืนดีในอนาคตอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ การร้องไห้มันแสดงว่าท่านยังมีความรู้สึก ยังมีเยื่อใย แต่การกระทำก็ยังต้องมุ่งไปที่เป้าหมาย
ก็ยังต้องคุมเกมต่อ
ใช่ค่ะ ต้องกลับมาทำตามแผนเดิม ก็คือเลือกซิเมโอนออกมา แล้วสั่งให้มัดต่อหน้าพี่น้องคนอื่นเลย
เป็นการย้ำอำนาจแล้วก็ย้ำเงื่อนไขที่ตั้งไว้ แต่ทำไมต้องเป็นซิเมโอน อันนี้ก็น่าคิด
อาจจะมีเหตุผลแฝงอยู่ก็ได้นะคะ บางทีอาจจะเพราะซิมิโอนดูแข็งกร้าว หรืออาจจะมีบทบาทเยอะตอนนั้น
ก็เป็นการส่งสารถึงพี่น้องคนอื่นๆด้วยละมั้ง
แต่หลังจากแสดงความเข้มงวดไปแล้ว โยเซฟก็ทำอีกอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดเลย
คือสั่งให้คนของตัวเองตวงข้าวใส่กระสอบให้พวกพี่ชายจนเต็มเลยนะ
ไม่ใช่แค่นั้น ยังแอบสั่งลูกน้องให้เอาเงินค่าข้าวของแต่ละคนน่ะ ใส่คืนกลับเข้าไปในกระสอบด้วย
คืนเงินทำไมล่ะครับ อันนี้น่าประหลาดใจมาก
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นการทดสอบเพิ่มเติม หรือเป็นการแสดงความเมตตาแบบลับๆ หรือทั้งสองอย่างก็ไม่รู้นะคะ
แล้วพอพวกพี่ชายเอาข้าวขึ้นหลังลาเดินทางกลับ พอไปถึงที่พักระหว่างทาง แค่แวะพักคืนแรกเองมั้ง
ค่ะ
เกิดเรื่องเลย
พี่ชายคนหนึ่งเปิดกระสอบจะเอาอาหารให้ลา ปรากฏว่าเจออะไร
เจอเงินค่าข้าวของตัวเองนั่นแหละ วางอยู่บนสุดเลยตรงปากกระสอบ
โอ้โห ลองนึกภาพดูสิ จากที่กลัวๆเจ้าเมืองอียิปต์อยู่แล้ว มาเจอเงินปริศนาคืนมาอีก
ช็อกสิครับทำอะไรไม่ถูกเลย คงแบบใจหล่นไปอยู่ตะตุ่ม
เขาก็รีบไปบอกพี่น้องคนอื่นๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ และทุกคนก็คือตกใจเหมือนกันหมด ใจหายตัวสั่นด้วยความกลัว
แล้วคำถามแรกที่หลุดออกมาจากปากพวกเขาคืออะไรนะ
นี่พระเจ้าทำอะไรกับพวกเรากันแน่
นั่นไง ความคิดนี้มันสะท้อนความเชื่อแล้วก็ความรู้สึกผิด พอเจอเรื่องร้ายๆ หรือเรื่องแปลกๆ ที่อธิบายไม่ได้ ก็มักจะโยงไปว่าเป็นสัญญาณจากเบื้องบน หรือเป็นการลงโทษความผิดเก่าๆ
ความกลัวตอนนี้มันเลยไม่ใช่แค่กลัวเจ้าเมืองอียิปต์แล้วสิ
มันกลายเป็นความกลัวต่ออำนาจพระเจ้าที่เหมือนกำลังควบคุมชะตาชีวิตพวกเขาอยู่
ตอนนี้สถานการณ์ของพวกพี่ชายเลยยิ่งซับซ้อนหนักเข้าไปใหญ่เลยนะ
หนักหน่วงมากค่ะ ไม่ใช่แค่ต้องทิ้งซิเมโอนไว้เป็นตัวประกัน แล้วยังต้องกลับไปเผชิญหน้ากับพ่อคือยาโคบ เพื่อจะขอตัวเบนยามินมาอียิปต์อีก ซึ่งยากมาก
ใช่ครับ ยากมากๆ และยังต้องแบกความกลัว ความไม่เข้าใจว่าเงินนี่มันกลับมาในกระสอบได้ยังไง
แล้วมันจะนำเรื่องอะไรมาให้อีกเนี่ย
มันเหมือนติดกับอะไรสักอย่างที่มองไม่เห็นเลยนะครับ เหมือนกำลังถูกทดสอบอย่างหนัก หรือบางทีอาจจะถูกลงโทษจริง ๆ ก็ได้
ความกลัว ความสับสน ความรู้สึกผิด ทุกอย่างมันประดังเข้ามาหมด สร้างความหวาดหวั่นให้พวกเขาตลอดการเดินทางกลับบ้านที่คานาอันเลยทีเดียว เป็นภาวะที่บีบคั้นหัวใจมากๆ แล้วก็ยังมองไม่เห็นทางออกเลย
พอพวกเขากลับไปถึงคานาอาน ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ยาโคบฟัง เขาก็เล่าเรื่องที่ไปเจอชายคนหนึ่งที่นั่น ดูแบบ มีอำนาจใหญ่โตมากในอียิปต์พูดจา ค่อนข้างแข็งกร้าว กล่าวหาว่าพวกเขาเป็นพวกสอดแนม แล้วก็เล่าว่าชายคนนั้นยื่นคำขาดมาเลยแบบว่า ถ้าอยากพิสูจน์ตัวเองนะ และถ้าอยากกลับมาค้าขายที่อียิปต์อีก ต้องพาน้องคนเล็กสุดที่ว่าเนี่ยเบนจามินน่ะมาให้เห็นหน้าด้วย
แล้วพอกลับมาถึงบ้านมันมีเรื่องพีคกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ เรื่องเงิน
อันนี้ช็อกเลยครับ คือพอกลับมาถึงบ้านกำลังจะเทข้าวออกจากกระสอบกัน ปรากฏว่าแต่ละคนเจอถุงเงินค่าข้าวของตัวเองอ่ะกลับมาอยู่ในกระสอบครบเลย
ฮะ ครบเลยเหรอคะ
ครบเลยครับ พอเห็นแบบนั้นทั้งยาโคบทั้งลูกๆที่เหลืออยู่ ก็ตกใจกลัวกันใหญ่เลย
พอยาโคบได้ยินเรื่องทั้งหมด ทั้งเรื่องซิเมโอนโดนจับ เรื่องต้องพาเบนยามินไป แล้วยังมาเจอเรื่องเงินในกระสอบอีก แกคง แย่เลยนะคะ
โอ้โห ระเบิดเลยครับ คราวนี้ยาโคบเสียใจมาก พูดตัดพ้อใส่ลูกๆเลยนะ แบบว่า นี่พวกเจ้าจะพรากลูกไปจากเราหมดเลยหรือไง โยเซฟก็ไม่อยู่แล้ว ซิเมโอนก็โดนจับไปอีก นี่ยังจะมาเอาเบนยามินไปอีกคนหรอ เรื่องร้ายๆทั้งหมดมาตกที่เราคนเดียว
โอ้ยฟังแล้วเจ็บปวดแทนเลยค่ะ ความรู้สึกของคนเป็นพ่อเนาะ
จริงครับ แล้วยาโคบเนี่ยแกผูกพันกับเบนยามินเป็นพิเศษมากๆ เพราะเบนยามินเป็นลูกอีกคนเดียวที่เกิดจากนางราเชลภรรยาที่ยาโคบรักมากที่สุด เหมือนกับโยเซฟที่หายไป
เหมือนเป็นตัวแทนคนสุดท้ายของราเชล
ใช่ครับ พอเสียโยเซฟไปแล้ว มันเป็นแผลใหญ่มาก แกเลยกลัวสุดๆว่าจะเสียเบนยามินไปอีก เหมือนประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
แล้วรูเบนพี่คนโตเขาทำยังไงคะ เห็นพ่อเสียใจขนาดนี้
รูเบนก็พยายามจะรับผิดชอบนะครับ เสนอตัวเลย บอกพ่อว่า พ่อครับ ถ้าลูกเอาเบนยามินกลับมาไม่ได้นะ พ่อฆ่าลูกชายสองคนของลูกได้เลย
โอ้โห
มอบเบนยามินให้ลูกดูแลเถอะ ลูกจะพาเขากลับมาให้ได้
เป็นข้อเสนอที่แบบเอาชีวิตหลานมาค้ำประกันเลยนะ สุดยอดมาก
สุดๆเลยครับ แต่ยาโคบก็ยังใจแข็งมาก
ไม่ยอมเหรอคะ
ไม่ยอมครับ ปฏิเสธทันทีเลย บอกไม่ ลูกเราไม่ลงไปกับพวกเจ้าเด็ดขาด พี่เขาก็ตายไปแล้ว เหลือเขาคนเดียว ถ้าเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางเนี่ย พวกเจ้าจะทำให้พ่อผมหงอกคนนี้ต้องลงหลุมศพไปด้วยความทุกข์ระทม ชัดเจนเลยครับว่าไม่ยอมเสี่ยงเด็ดขาด
ตอนนี้สถานการณ์เลยตึงเครียดสุดๆเลยนะคะ ยาโคบก็เสียใจไม่ยอมปล่อยเบนยามินไปแน่ๆ
ครับ ส่วนพวกพี่น้องก็จนปัญญา ข้าวที่ซื้อมาก็คงใกล้หมดแล้ว
แต่จะกลับไปอียิปต์อีกก็ไม่ได้ ถ้าไม่มีเบนยามินแถมซิเมโอนก็ยังโดนจับอยู่ที่นู่นอีก
ใช่ครับ เรียกว่าติดทางตันเลย กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง ๆ ครับตอนนี้ แล้วผู้ฟังล่ะครับ คิดอย่างไรในเรื่องการกระทำในอดีตที่ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อปัจจุบัน และการตัดสินใจที่ยากลำบากภายใต้แรงกดดันมหาศาลนี้ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ
แล้วกลับมาพบกับรายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ได้ใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว